เวลามีคุณค่าพูดถึงงานวันนี้หน่อยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ Pop Up Store ของ LONGINES นะคะ A Day in a Life ค่ะ ก็เป็นคอนเซปต์ที่แตกต่างจากปกติมาก ๆ ค่ะ เพราะว่า LONGINES คราวนี้เนี่ยเขามาในความแบบสีสันสดใส มีความแบบพาสเทล มีลูกเล่นดูเข้าถึงคนยุคใหม่ได้มากขึ้นนะคะ พร้อมกับหน้าปัดที่มีความแบบสีพาสเทลต่างๆ แล้วก็ราคาจับต้องได้แน่นอนค่ะ
อ่ะเจนละจ๊ะความเป็นผู้หญิงเลยนะพาสเทลเนี่ย
ใช่จริงๆสีน่ารักมากๆแล้วรู้สึกว่ามันเข้ากับประเทศไทยอะเพราะว่าเรา summer ตลอดอยู่แล้ว
ใช่
มันใส่ได้ตลอดเลย
ใช่ ใช่
ก็เป็นงานคู่งานแรกได้ตื่นเต้นมาก
เออฝากน้องด้วยนะคะ เพราะว่าน้องไม่เคยแบบสำรวม
อ่ะอันนี้คือครั้งแรกเลยค่ะแบบสามกับสื่ออย่างงี้
ไม่ใช่สำรวม เออ เดี๋ยวฉันจะปล่อยเธออยู่คนเดียว
เอามางานวันนี้เป็นไงบ้างเก้า
ค่ะดีค่ะน่ารักค่ะแล้วก็จริงๆตื่นเต้นแล้วก็แอบดีใจด้วยค่ะเพราะว่ามาร่วมงานครั้งแรกกับน้องเจนแล้วก็ถือว่าแบบเป็น host ที่แบบต้อนรับน้องนะคะมาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างงี้แล้วก็แบบดีค่ะเพราะว่าเหมือนเราเรียกว่ามีเพื่อนอยู่ในงานอีเวนต์ด้วยแล้วก็ได้พูดคุยก็คือเราไม่ต้องมาแบบสัมภาษณ์
อ่า
คนเดียว
เดี่ยวอยู่คนเดียว
แต่หนูไม่น่าช่วยอะไรได้เยอะนะ
ช่วยช่วยช่วยเป็นเพื่อนยืนเป็นเพื่อน
สำหรับ LONGINES เป็นไงบ้างสำหรับเก้า
ก็จริงๆเป็นนาฬิกาที่ราคาจับต้องง่ายนะคะเพราะว่า LONGINES เนี่ยถือว่าเป็นนาฬิกาเรือนแรกในชีวิตของหนูเลยที่แบบถือว่าเป็นแบรนด์จริงๆอะค่ะเป็นแบรนด์ที่หนูเก็บตังค์ซื้อเองเพราะว่าเนื่องจากราคาก็ไม่ได้ค่อนข้างสูงมากจนเกินไปโดยที่แบบว่า มันมี range ราคาหลาย range มากๆเลยอะค่ะแล้วก็ ถือว่าเป็นแบรนด์ High End Luxury นะคะที่เก้ารู้สึกว่าแบบเก้าสามารถเก็บตังค์แบบด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ตกใจเหมือนกันที่แบบอยู่ๆเราก็ได้มาเป็น Friends of LONGINES ในวันเนี้ยค่ะก็ถือว่าเป็นโชคชะตา
อ่า
โชคชะตา
<laughs> โชคชะตา
น้องเจนละจ๊ะ
ค่ะหนูก็ดีใจที่ได้มาออกงานกับพี่เก้าก็คือเพราะว่าได้พี่เก้าเป็น friend ไงแล้วก็แบบดีใจที่เราแบบได้มาร่วมมาอยู่ด้วยกันแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆค่ะใช่
เออ ไปอยู่ด้วยกัน
งั้นในฐานะ friend ฝากหน่อยแล้วกันครับสำหรับ Pop-up Store วันนี้ที่เราจริง
ค่ะก็ Pop Up Store นะคะของ LONGINES นะคะที่ Central ชิดลมนะคะก็ฝากละกันถ้าใครเดินผ่านมาทางนี้นะคะก็มีหลากหลายสีนะคะหน้าปัดแล้วก็มีหลายขนาดหน้าปัดมากๆเลยนะคะก็อยากจะให้ทุกคนมาชมได้นะคะผู้ชายก็เข้ามาได้นะอย่าคิดว่าแบบสีหวานแหววแบบนี้พาสเทลแบบนี้ไม่ใช่ของผู้ชายนะคะมีของส่วนของผู้ชายด้วยนะคะเข้ามาดูกันได้ค่ะ